กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องสนุกครีเอทีฟนะเย้วู้ อยากให้เจ๊แค่กีตาร์ไง
เออ
สำหรับวันนี้นะครับ ก็เรากลับมาอยู่กันในดินแดนแลนด์มาร์กกันอีกครั้งนะ
ขอโทษที่เมื่อวานไม่ได้มานะครับ
จาก ครับผมพาผมแจ้งไปแล้วว่าทำไมที่คุณกีตาร์ถึงไม่ได้มาสำหรับคลิปคลิปตอน อี พี ที่แล้วนะฮะ ก็คือทางด้านของกีตาร์มีปัญหาจนวันนี้คืออยู่ๆปัญหาก็หมดไปคือดีดีดีฮะวันนี้นะผมมีแผนว่าเราจะไปบุกทางด้านของนี่ฮะ นะเช่าชมเห็นพิซซ่าตรงนั้นเปล่า เราจะไป
เมียว
บุกตรงนั้นกันนะเป็นไรครับกีตาร์
ไหนวะ
พิซซ่าตรงนู้นอะเห็นไหมเห็นไหมมาเร็วมาเร็ว
อยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่แบบอยู่เสียงก็หายก็ขอไป
ได้เท่าไหร่
เออไปไปไป โอ้ก้อนแล้ว
ฮะเร็วจัง
ไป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 ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลย โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับผม
ลูกเหมือนมีราพิษมานะ
อ่า
ต้องมีเกียร์นะ
นี่ไม่รู้อยู่ในกล่องนี้ โอเคกีตาร์ใช่ยังเดี๋ยวรีมากีรออยู่
ไปอ่ะ
ผมรออยู่ คุณรีบมาสิ ชักช้าอยู่ได้ นี่ท่านผู้ชมผมเปลี่ยน skin อีกแล้วได้ดีๆเปลี่ยน skin เป็นตัวสีดำอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยจะให้ดูให้ดู
อยู่ไหนเอา สกินเหมือนเทมาร์กอืมเหมือนคน
skin แต่ คุณโหลดมาเนี่ยถ้าจะ skin ใหม่ผมอะ คือนะอย่าผมไม่ใช้ skin นี้อะเพราะมันเป็นเท่เป็นสีดำอะ
ไม่เคยเจอสักครั้งไหม
เคยไล่รอบเหรอ
มันไม่เคยทีนี่
เอ้ามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอเคเรามาเลยบุกทางด้านของ
เจ้าอยู่
dispenser กันเอ้ยไม่ใช่ dispenser อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้เห็นควันไหม มันมีพลังงานบางอย่าง
ไม่เห็น
โอเคครับคุณกีตาร์รีบมาเลย
เดี๋ยวเรียกล็อก
โอ้โหเสียงซอมบี้มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ผมขุดบล็อกมาเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เสียงซอมบี้ กีตาร์ ทำเสียงบ้าเลยวะ โอเค
จะเหมือนตายเหมือนเกี้ยวนะ
โอเคไม่เป็นไร
เอาเราไปตรงไหนต่อขึ้นข้างบนแล้ว
ไม่ได้บีเลยนี่
เห็น
เอ้า มาเถอะนะวะ
ขึ้นข้างบนแล้ว
เก็บถือดาบเตรียมไว้เลยคุณนี่นะ
ดับเลยดับดับของลูก
ดาบอะไรก็ได้ถือดาบไว้สักเล่มนึง
โอเคไปตาย
ถืออ้าว
ขวา
มันไล่ตัวไหน เฮ้ยคุณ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 
ด้วย
มีอะไรอยู่ในนี้ เอฟ บี ไอ open up เฮ้ยอย่าคุดอย่าคุดก่อน อย่าคุณคุดอย่าคุณคุด อ้าวแล้วมาบักทำไร
เฮ้ย ถึงก็ปักพัดแป๊บ
โอเคปักเลยปักเลยมันมืดมาแล้วเล็กเล็กกัน มัน
ฟางเลยตอนนี้เหมือน
แปลว่ามันเยอะมามันต้องอยู่ในนี้เป็นร้อยเป็นล้าน เป็นหมื่นเป็นแสน
เพื่อนปักนะ
โอเคพี่จะพูดทางนี้
อืมเสือเสืออะไรเสือ
มานี่ ได้ได้ไหม
เออตายเลยผมว่าพูดเลยนะ
โอเค โอเค let's do it
เฮ้ย
เฮ้ย spawn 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 ได้ได้ครับซอมบี้ครับซอมบี้ได้ได้เออ ซอมบี้ซอมบี้ low low gravity โอ้โหข้างหลัง ที่ข้างหลังไหม
เห็น ใครต้อง
โอ้โหประชากรหนาแน่น
นุก
อีนะ
เขาคือ เอฟ ซี ของเรา
เออ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี
เขาจะก็ เดี๋ยวโอ๊ย
เอฟซี เฮ้ยอยากได้ อู้เยอะจริงนี่ได้ไปจากการ spawn ตรงนั้นดิ
เอาไป
โอเคเดี๋ยวพี่เอากล้องเดี๋ยวพี่เอาในกล้องให้ โอ้ จากการ spawn เลยเออ
ปักพัดเอาไว้
เปิดกล้อง
มีได้ไหม
เออเปิดกล้องแล้ว
มีได้ไหมตาม
อุ้ยเหล็กเต็มเลย
คนข้อ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแบ่งกันที่บ้านแล้วก็มีท่านจำนวนมา โอ้โหท่านผู้ชมแหลกมาก อู้ท่านหกสิบสี่อันเลย
เดี๋ยวนั่นก็เหมือนนะ
ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่อง
จะขโมยก็คุยไม่รู้
ผมไม่รู้เรื่อง เราจะเราจะจัดการซอมบี้ขาหลังยังไงวะเยอะเยอะเยอะ
เพื่อน
อะไร
โยนไปตายดิ
เฮ้ยบ้าเออถ้ามี creeper ตัว spawn นี่ ไอ้ตรงนั้นเป็น spawn แมงมุมแมงมุมทำแมงมุมทำ
นะปักทอดไม่ได้กันนี่
เดี๋ยวพี่จะโดด เดี๋ยวพี่จะโดดไป พี่พี่พี่วางบล็อกไปเลยโอเค เอ้ยไม่ต้องโอเค
นุกให้เบิร์นไปด้วยไหม เผื่อป้องกันนุก
ไม่ต้องไม่ต้อง
บอสธนูมาได้เบือน
โอเค โอ้พระเจ้าช่วย
ให้เบิร์นช่วยไหม
ไอ้กีตาร์ กีตาร์มา ชื่อโลวายพี่มาช่วยแล้ว
ช่วยด้วย ไม่กดแล้ว
ดาบเดมิดแรงมาเดี๋ยวเราดับแดเมจ
โอ้ย
เฮ้ยต้องแล้วพี่
เอ้ย
เปิดโล่เปิดโล่สปาร์ตัน บางระจัน
โอ้ ได้นะโอ้ย
โอ้
โอ้ย
เอาดิใช้
เออ
ไม่แกฆ่าน้องฉัน
เหมือนกำลังไป
แกตาย ดูดิวะ ดูดิ มาฉันเลยแน่จริง
กำลังไปลูก
จริง
คนอะไร
ตายซะ คิดว่าเก่งนะเหรอ โอเคโอเคมาแล้วมัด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 เลยตัวนั้นโอเค เฮ้ยเฮ้ยยังมุม
ได้ก่อนอ้าว
เฮ้ยปลั๊กไฟแบบว่าสปาร์มุมเหมือนน่าจะใช่
เดี๋ยวก่อนไปบ้างไง
จัดการสปาสปาซอมบี้เหรอ
อ้าว
อะไร ไปเลย
มีก็ฟัง
มาแล้วมาแล้วซอมบี้มาแล้ว
เยี่ยม
นี่ mission clear ครับผม
นู่นเราจะสร้าง
easy
iron golem ยังไง
ไม่รู้
ภารกิจนะโอ้ยเจ็บ
ไม่รู้อ่ะพี่พี่ก็ยังงงกับภารกิจแป๊บพี่ว่าเราไปเลยข้างบนวะ ข้างบนมันต้องมีได้เนี่ย
ขึ้นยังไง
ต่อขึ้นไปไงขุดบล็อกของเยอะ อย่าลืมสิอย่าลืม
Thank you นุ๊กผี ที่ทำมาเนี่ยให้เพื่อน
ไม่เป็นไร เราจะไปตอบบล็อกไม่ได้เนี่ยโอเค ดิโมเชื่ออันนี้มันแบบมันมีที่ อุ้ย เฮดเทพนักสำรวจมาแล้วเฮดเทพเด็กโพเลอร์สวัสดีเฮดเทพนี่น้องชายฉันกีตาร์เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ นกผมเป็นกีตาร์ให้ทุกคนแล้ว
อุ้ย เอ้ยได้เดี๋ยวเราไปตรงนี้ไหม
ตรงนั้น
นี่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 ใช่ เคเดี๋ยวเราบุกอันนี้เสร็จเราจะไปไหนกันนะนี่เนี่ยนี่นะ
เดี๋ยวนกกลับเพื่อนกันโอ้ยเดี๋ยวลูกจะเข้าเพื่อนไว้ทำเบื่อ
โหโห เฮ้ยนี่ไงไอ้ลูกโกเลมนี่ไง
ไหน
นี่ไงลูกโกเลมไปเจอแล้วไปว่าสร้างไอ้ลูกเกมที่มันไม่เที่ยวเกิดนี้มาแล้ว
เออ เดี๋ยวนกตรงไหนนี่
ข้างบน เอ้ยข้างบนมีบันได
ข้างบนไหน บันไดไหน
อาอูอาอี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 
นกอยู่นี่ซะ
เห็นดูครับ เออเพี้ยนแหละ
อ๋ออยู่ข้างบนเหรอ เดี๋ยวขอจอไปนะ
เอาละได้เวลาปากกัวขั้นสูง สูงมากๆเอ้ย โอ้โหซอมบี้ มีซอมบี้ไม่
ผมขึ้นมาได้แล้ว อ้าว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 
มันมี skeleton อยู่ ก็ตามที่รู้ว่ามีสาย skeleton ไม่ชอบยิงพวกเดียวกันเอง
แล้วเหมือนเจอซอมบี้
เก็บดูพี่ดูอีกจับซอมบี้อยู่บนนี้อยู่
ให้ไปปะ
มืดไปมืดไปไหม
โอ๊ย
มืดไปมั้งมืดไปเอ้ยตรงนั้นมีดิ ตรงนี้ไม่รางรถไฟครับรางรถไฟ เฮ้ยเอ็นวิว
ไหน
ดีห้องดี
เฮ้ยลูกถูกไหม
อะไรนะเอ็นวิว
เออ
เอาไปเลยเอาไปเลยกีด้าเอาไปเลย
ใส่ก่อนเลย
เล็ก diamond ไอเดนแอปเปิ้ลครบเลย
โอ้ยน้องช่วยทีดิจะแตก
อยู่นะ แล้วมึงเอาลาพี่ตีนั้นกินได้อยู่เออ
แต่ที่กูเลยนะ
อ่ะคุณคุณใส่ที่คุณได้ก็ได้คุณเลย
คุณนายกันนะ
เอาไปไปไป
อ่ะอยู่นี่
เฮ้ยซอมบี้ spawn ได้ไงมีปลั๊กไฟดิ โอเค กินแล้วซอมบี้ต่อ
โอเคนกได้เลย
เยี่ยม
เดี๋ยวไปไม่อยู่เดียว
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเราเอา
อุ้ยไอ้งูอีก
เอาไปเลยไปเลยมาเดี๋ยวรีบรีบกลับบ้านเอาข้อไปเก็บแล้วก็ไปตรงนั้นต่อ
โอ้ยใจที่กูได้กาจังวะ พังจะพังเลย
เอาเจอ
เออกาหมา
ไปไปกลับบ้านกัน
กดเลย นก เงี้ยว
ปัง
โอ้ยเกือบตาย
ไปกลับบ้านกัน
ตัวตี
เอาเลย เอาเราใครวางบล็อกไว้นี่ อ้าว คิดว่าจะรีบๆกลับบ้านจะได้รีบๆกลับมานี่เดี๋ยวเสียงแล้วบอล
เดี๋ยว ต้องลงกระดูก
พี่ว่าเราไอ้ตรงไอ้แล้วก็เล็มข่อยไปวะพี่ว่าเราไปลัคกี้บล็อกต่อแต่เดี๋ยว
ปล่อยไปค่ะตอนนี้เราเล่นดิ
ไม่รู้อะไรก่อน
ก็มันสนุกจริงนะมันนี่
ไม่สนุกจริงสนุกจริงสำหรับใครสนใจอยากจะโหลดแบบนี้เดี๋ยวเอ่อพอ อี พี สุดท้ายผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ อี พี สุดท้ายนะ <laughs> แล้วไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนเนี่ยแบบนี้อีกนานเนี่ย
มันจะคางก่อนไหม
ไปเลย
เกิดคางเลยพี่
ขาดค้างเล่นไม่ได้เลย
โอ้ยลูกใช้ไม่ฆ่าตัวตายเดี๋ยวเรารีบกลับแล้ว
ไม่เอาผีเดินกลับวะ
ถึงแล้ว
โอเคได้จำไว้นะถ้าคุณต้าถ้าคุณต้าตกโลกก็แปลว่าเขาฆ่าตัวตายเพื่อกลับบ้าน
เฮ้ย
<laughs> จำเอาไว้นะ จำเอาไว้นะจะจำไว้เขาไม่มีศักดิ์ศรี
ลูกเราไม่เอาเวนนี่ดิ
เอ็นวิวเอาไว้ ข้างๆกับโตคราบแล้วดีละ โอ้ฐานตั้งหกสิบสี่อัน
เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมานะครับคุณคุณกิตตา
โอเค ได้เดี๋ยวพี่ฟ้าให้
มาแล้วไง
อ่าที่น้องผมมาอยู่ผมก็นี้พานะเมื่อกี้แม่ผมมาเรียกนะให้น้องผมไปช่วยเก็บขนของ และถ้าถามว่าทำไมผมไม่ไปเหรอไม่รู้ว่าผมจะวิ่งไปแต่น้องผมวิ่งไปก่อนโอเค แล้วเอ้าเฮ้ย โทรศัพท์ดังครับ โอเคปะ เราจะมาคุมคุณกีตาร์กัน ขุดยากจังวะ
ผมมาแล้วคุณผู้ชม ไม่ไม่ ไม่
โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมของแล้วไปเจอกันตอนนู้นตอนตรงนั้นกันแล้วกันนะฮะ
เฮ้ยรับพี่มันมี มันมีบันไดกันแล้ว
ฮะ
มันมีบันไดกันนะ
บันไดเลย
นู่น นกบันไดนี่
เห็นแล้วโอเคอะไรตรงนั้น โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังต่อไปที่ลัคกี้บล็อกนะ ได้เวลาสุ่มดวงแล้ว ได้เวลามาวัดดวงของนายกันแล้วนุกอืม
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
อ่าที่พิซซ่าที่เราไปบุกเมื่อกี้ แล้วก็เดินมาจะเห็นทางเสื้อของเขา
บอกคุณต้องหัก
โอเค ไม่มีเสียงตัวอะไรเลยในนี้ เฮ้ย เฮ้ยสว่างจ้าเลย โอเค แปลว่าปลอดภัยนะไอ้นี้ หุ้ย มีกล่องอยู่สองกล่อง
เฮ้ย อะไรมัน
แล้วก็ lucky block ขนาดยักษ์
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ผมล้อเล่น
อ่า
มันมีกล่องแค่สองกล่องกับของนิดๆหน่อยๆเออกล่องที่บ้านกล่องที่บ้านกำลังจะหมดเดี๋ยวขุดไปด้วย
ต้องหา อันนี้จอยไม่ได้
ใช่
ไม่รู้เป็นไร อุ้ย นุ๊กทำอะไรกับมัดเขา
พี่เบ้ทำไรนะพี่เบ้ทำไรพี่เบ้ทำไรอย่างนั้น
เปิดแล้ว
เฮ้ย creeper เฮ้ย blaze
มันไม่รู้นะนุ๊ก
ตายแป๊บนึง
นุ๊ก นุ๊กบอกนุ๊กบอกไม่ละเอียด
กีตาร์รีบรีบ รีบรีบเลยรีบเลยรีบรีบไปรีบไปที่รีบรีบปูดไล่อยู่นี่ว่า มันมันมีของสำคัญอยู่ในนั้นเราต้องรีบเอา กีตาร์มา
เกือบตี
ร่วงไปอีกรายนึงโอเคครับเมื่อกี้ผมได้เห็นไหมเมื่อกี้มันมีบล็อก Nether wart แปลว่ามันต้องเป็นของสำคัญ
นุ๊กเดี๋ยวเรามา
แล้วมันมี blaze แล้วมันมีมันมี skeleton ด้วย
เดี๋ยวผมไปช่วยคุณกัน ได้บอลที่เกิด
แปลว่าถ้าเราเปิดกล่องมันจะ activate กีตาร์มันจะ activate ของบางอย่างใช่ไหม
นุ๊กเดี๋ยวผมกันได้ ได้ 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 ได้บอกว่าได้นี่
พูด
พูดกับนี่นี่
พูดอะไรกันครับผม
อ๋อจอยกันเราไป อ๋อพูดเพอเพอเจอครับ เปิดใจ
กีตาร์มาดู
กำลังมากำลังตามไป
มันมี creeper เมื่อกี้ creeper เพิ่งมีตายแล้วแล้ว
อยู่ไหนเนาะ
ฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเทพ
อ๋อ อีกด้านนึงอ่ะ
ใน blaze ว่าเมื่อกี้
กวางไอ้กวางไป
เออนั่น blaze นั่น blaze นี่ไง ไปกีตาร์พร้อมยัง เฮ้ย blaze ระวัง blaze ระวัง blaze ระวัง blaze มันไอ้นี่มันชาร์จเร็วมันชาร์จเร็ว โอเค
เฮ้ย
ไม่ไรล่ะ
มันตกไปแล้ว
มันมี Enderman กัน
เฮ้ย นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวผีกัน blaze นะผีกัน blaze นะ ยิงมาดิวะ
เออ เดี๋ยวมันก็ต้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยอีน่าเก็บของไหนกล้องเลย
เฮ้ยนะ
หลวง
ก็ได้บล็อกมากัน ได้ไหม
เดี๋ยวกีฬากีฬาบล็อกบล็อกทิ้งไว้ดาบแกมาเลยทิ้งบล็อกไว้พี่ยามันคืออะไร เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่มา
ดาบมันมีชื่อได้ไหม
เห็นเห็น
ดาบมีชื่อไหม
นี่
เอาบล็อกอ่ะ
บล็อกอยู่ที่เพื่อน
เอามา
จริงเหรอเนี่ยกองไง
โอเคใส่บล็อกไป พี่จะได้มันคืออะไร
เดี๋ยวผมเก็บอีก
ไอ้เต้เทียนทีกันเยี่ยม
เฮ้ยผมก็ได้สึกก็
ถ้ามีได้เนี่ยผีเล่ก่อน
สึกก็
นั่นผีเล่ที่มันมีอะไรพิเศษไหมเพื่อแบบมันอันดังนะ
ดับ
โอเค มาเออกีตาร์ไปเข้ามัวดิ อ่ะอ้าว
นั่น
มัว
นู่น
เห็นไรล่ะ เยี่ยมครับผม
ลูกกู
โอเคเหมือนในนี้มันจะไม่มีอะไรนะ
เย้ได้สึกก็แล้วเป็นกูได้ค่ะ
คุณกีตาร์ได้ชุดเกราะผมได้หมวก โอเคเดี๋ยวเรางั้นเราขีบของกัน ต่อไหมคุณนะอีกสักที่ไหม โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปลุยไททันกันนะผม ถ้าใครยังจำคลิปแบบดูคลิปแรกนะคุณกีตาร์ได้เล่นมุกไอ้เจ้าบล็อกไอ้บล็อกบีกอะเป็นเป็นไททันนะนี่นะบล็อกเนี้ย
แต่สนุกสิบมิตร
มันไททันหกสิบเมตร
นกระวังมันเหยียบนะ
ไม่ใช่จริง ฮะ
ระวังมันเหยียบ
ไม่เคยฉายเหรอ
ไม่ได้ด้วยเหรอ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราดูบล็อกหน่อยนะน่าจะมีบล็อกพอแหละ ที่ชมตอนนี้เราได้ Activator ที เอ็น ที ที่สองมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้กี่อันนะเดี๋ยวเราจะไปเช็คที่ ที เอ็น ที กันในคลิปหน้า
โอ้ยโอ้ย
หวังว่าจะได้จะไปเช็คกันนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมตอบให้
มันจะพักน้องใครต่อ
ลองดูเดี๋ยวฉันจะไล่แกออกจากเซิร์ฟนี้
เพราะว่ามันต้องมี Ender Dragon
Ender Dragon เลยเหรอกีตาร์ออก ออก
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยนกต้องห้างกันสองเมตร
เออ social distancing ช่วงนี้โควิดระบาด
ตอนจะไม่ตามนกไป
ช่วงนี้โควิดระบาดนะฮะอย่าลืมอย่าลืมที่จะใส่แมสออกจากบ้านกันด้วยนะเป็นห่วงนะครับจุ๊บ โอเค
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไร
นกหัวว่าเลยนะ
ไม่มีอะไร
จุ๊บจุ๊บ
เปิดประตู เอฟ บี ไอ open up
นี่ เอฟ บี ไอยกมือขึ้น
หยุดเดี๋ยวนี้เอฟ บี ไอ โอ้โหสกีตาร์มีโจรอยู่ในตัวนึง
นกเอานกเอามามา
มีโจรมีโจร
มาไปเอา
ไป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 
ไป
หยุดเดี๋ยวนี้ เอฟ บีไอเฮ้ยฉันเป็นเฮีย
โอ้ย
เป็นลูกโอ้โหมันยิงสเกล skeleton ยิงโทษตัวเอง
เฮ้ยเปิดก่อนนะ เปิดพูดนะ
เรียบร้อย skeleton บวก skeleton แตก skeleton แตก สเกลแตกสเกลแตก
อุ้ยอุ้ย
กะโหลกแตกแล้วกะโหลกแตกกะโหลกแตกลุยลุยลุย มีเสียง creeper ระวัง
โอ้ยโอ้ย creeper creeper creeper
มีเสียงน้องเขียวมา
น้อง creeper creeper
โอเคโอ้ยสเกลก็มา
รอ
เฮ้ยระเบิด
อืม
รับท่านนะน่าหล่อหล่อที่
นี่นะพี่
กีตาร์ท็อปเชี่ยกูเจ๋งเลย
ไม่ไหวเลยกับ creeper
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดจัดการสเกลเองเอ้า
เอาเลย
มันเป็นรู
อืม แตก
เฮ้ย วิชาวาร์ปมาแล้วครับ เอ็ก ดี
เพื่อ
อ้าวเฮ้ยมีตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวผีผีมีผีผีมีซ้ำงามมีผีขวางใส่หน้าไป
มานี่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  เฮ้ย creeper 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 จะได้ ร้อนร้อน
ฉลาด เพราะว่าถ้า creeper ไม่เห็นแต่มันก็ไม่ใช่ระเบิดนี่ ใช่ไหม ถ้าเราอยู่ล่างบล็อกมันจะได้ระเบิดนี่เป็นเทคนิคที่ผีได้มาแล้วจะวางบล็อกใส่ โอเคร่วง ดาวร่วงดาวร่วง
จะไปจะ ลาย
เอาสเก็ตอะไรสเก็ตแล้วนั่นมองฟ้า อู้อะไรนี่วะนี่อู้ creeper แล้วทำไมล่ะ
มัน
ระวางกล่องทำไมทำไม โอเค
ลูกไปในประตูบ้าน
เออประตูบ้านข้าว skeleton นั่นซะแต่ทำไมมองข้างบนเนี่ย
เออ
มันมีได้ข้างบนเนาะ
เฮ้ยจะเปิดขึ้นไปนะ
โอ้ my โอ้ย creeper เสียง กีตาร์ข้างล่างกีตาร์เออ
โอ๊ยเออเออ
เฮ้ยเจ็บ
เออเออแตก
เจ็บเจ็บ เจ็บปวด
ไม่เลย
โอเค เดี๋ยวก่อนขึ้นไปข้างบนนะ
เหรอ
ฝากคุ้มกันกัน คุ้มกันกัน
ระวังขึ้นไป เดี๋ยวมันมุกตามไป
เฮ้ยเจ๊ creeper โอ้บึ้มจนหัวฉัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไม่เนียนนะครับไม่เนียน มันซ่อนของไว้กีด้ามันมีของซ่อนอยู่ตรงนั้น
นะ
แล้วกำแพง เห็นไหมนะ
ไม่เห็น
ท่านผู้ชมเห็นผมไหมเนี่ยเนี่ยนี่ไง
เฮ้ย ไอ้บอลไปเอานะ
เออไปเอาไปปีปีชื่อบนตอนนะ เดี๋ยวจัดการจัดการกองหน่อยนะมีได้บอกผีกันนะ
เออ แต่มีคนข้างทาง
ใครอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่กางเกงกับจุดก็แล้วก็หิน
มี เนี่ยแกชุดก็แล้วก็อะไรนะ
หิน
หินนี่ผีอ่านนี่มันคืออะไร หินกี่อันนะ
หินสามสิบสอง
อ๋อผีอะไรก็โอ้
โอ้ย แท่งไปอ่ะ เฮ้ยไอ้มีกางเกงเร็ว
โอ้โหแต่ละคน
ถ้าเราขอแล้วมันเกง
ตรงนี้มันวุ่นวายมากท่านผู้ชม
แบบนี้ได้เข้าเลย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย วะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
กีตาร์ไปเจอสปอตไปเจอเล่นกับเนอร์ creeper แล้ว
ข้างบน ข้างบน
ชามอยู่ข้างบนเล่น
กูตามไปเข้าคุณของน้องแจ๊
เออนี่ฉลาดครับผม
มันก็ชาลานะ ต้องใส่บล็อกตัวเองใส่บล็อกคนอื่น
เฮ้ยไอ้สเกล โอ้สเกลสองตัวเลย อ่าหน้าขึ้นบนอย่างนี้ว่ะเวลามันยิงมา เอ้าเฮ้ยอะไรวะ อุ้ยกีตาร์ช่วยด้วย
กำลังพึ่ง
ผีพยายามกันได้ได้ผีพยายามตายได้มาที่สุดเลยนี่ครับ ฮะ อะไรอะไรไม่ต้องงง แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยมันโดนใช่เอื้อ
โอ้ยช่วยด้วยกีตาร์
ดูไปไปแล้ว
ผีกำลังจะตาย
เอ้ยไม่เห็น
เลือด เตียวตอกเตียวตอกอย่า โอ้ creeper ซอมบี้สัก โอ้ยธนูธนูเหม็นเกิน
โอ้โห
เหม็นเกินพี่กัด เออ
ได้
skeleton skeleton หนู เอ้ยโอเคตอนนี้ สเกล
อันตรงนี้ข่าว
skeleton มันยิงกันเองอะไรตอนนี้ skeleton มันยิงกันเองอยู่อุ้ยแล้ววีกันแกตาย ลบเลิกใช่ไหมภารกิจนี้
เราจะไม่รอม
ลบเลิกก็เยอะไปเลยเสียเลยนะ เออ โอ้พระเจ้าช่วยเยอะจังวะ
จากนั้น
เฮ้ย creeper creeper เออเออมาใกล้มาใกล้ ตูม ใช่ ไอ้โง่แกระเบิด spawn ตัวเอง
โอ้ยกูโดนยิง
โอ้ skeleton snipe skeleton หัวใจ sniper
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเด้อ
เดี๋ยวไปจัดการนี่ตอนนี้ปีปีแจ๊บ spawn creeper อะไรนะเอออย่างนั้นแหละ
ตอนนี้เบ้
เออเออเออเฮ้ยด้านบนมา โอ้ลำเหลือก็มันเจอไปแล้ว
เฮ้ยลงลงลง
เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านเนอะกีด้านกลับบ้าน
ฆ่าตัวตายอุ้ยเต็มเลย
โอ้ยโอ้ยโดนยิงจากด้านหลังด้านหน้า
ฆ่าตัวตายก่อน ต้องฆ่าตัวตายต้องฆ่าตัวตาย
ไม่ไหวไม่ไหว
กระโดดตาย
พี่จะพยายามพี่จะพยายามไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยมันเยอะจังวะ โอ้โหสามสี่ห้าตัว โอ้ลูกกันเอาแล้วมันคืออะไรกัน นี่นะลวง ร่วงครับเอา
เออ
ตายตายพี่ที่ขอร้อง เยอะจังไว้เจอนั่น จะสู้มันยังไง เอ้ยโดนอีกแล้ว เป็นว่า อ้าว
โอ้โหเพื่อน
ตายดิวะโอ้เยอะ
ถ้าถึงไปท้ายเราตัวเราจะไม่ไปไหน
เกลียด เนี่ยตายแล้วกล้าช่วยด้วย
เราจะป้องกันไม่ทัน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้แตกก่อนตายก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคอย่างนั้นอย่างเราก็ว่ากลับบ้านดีว่าโดน skeleton ฆ่าตาย
เดี๋ยวมันต้องเต็มบ้านนะ
โอ้โหลจะแตก
จริงวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ซอมบี้มา นี่ไงกีตาร์แล้ววะ
โรบอลยังไม่แตกเลย
โหลเปลี่ยนกายจะแตกแล้ว แล้วซอมบี้มันมาจาก
แล้วใครตี
มาเป็นซอมบี้อะไรมันมาจากไหนกันเต็มเลยนี่ เอากีตาร์ตกกีตาร์ตกลูกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใครเปิดกล่องไม่ได้เปิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ตกแต่งบ้านนี้นะ
ก็เป็นไงบ้างที่ชมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูกัน <laughs> เหนื่อย
แล้วเหมือนตกแต่งบ้านนะ
ก็นะผมกับน้องก็ขอไปพักผ่อนกันต่อนะเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม้
โอ้ยน้องระวัง โอ้ยค่ะ เอ้ ยเย บาย
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับตายแล้ว
ลูกระวังซอมบี้โอ้ยเราจะแตก
วีก็จะตายเด้
เอาเนื้อไหม